สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สองจิ๋วรีวิวของ วันนี้จะมาไขข้อสงสัยคนน่ะสงสัยว่าเฮ้ยเราเลี้ยงน้องๆแล้วก็มีสมคิดมีน้องหมาด้วยหนึ่งตัวเนี่ยความสะอาดอะทำอะไรยังไง
ไข
ซึ่งที่จริงอะเรื่องความสะอาดเนี่ยมันก็สำคัญมากและทุกบ้านก็ต้องมีไอ้เครื่องนี้อยู่แล้วเครื่อง UV Sterilizer แบบ 3 in 1
เกี่ยวกับแสงแดดไหม UV ไม่เกี่ยวเลยเหรอ
ไม่เกี่ยว มันเป็น UV ฆ่าเชื้อ คือเวลาเราล้างขวดนมเสร็จใช่ไหมคะ หรือว่าพวกจูจุ๊บเฮ้ย น้อง นี่น้องคิดจะแกล้งมามีเหรอ เฮ้ยน้อง เราก็จะมีพวกจูจุ๊บใช่ไหมคะ จูจุ๊บเราก็ต้องเอาล้างเราก็ต้องฆ่าเชื้อ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยของเล่นน้องๆ หรือของน้องบางทีสมคิดอาจจะมีแอบมาแบบแอบมาดมแอบมาเลีย
พี่ขอค่ะ
ซึ่งการที่แบบว่าล้างธรรมดาเราก็กลัวว่าแบบไม่พอหรือเปล่า เราก็เลยจะมีเครื่องที่เอาไว้นึ่งขวดนมเอาไว้ฆ่าเชื้อขวดนม แล้วก็พวกของเล่นอย่างนี้ทั้งหลายของน้องนะคะ คุณพ่อรู้อยู่แล้วว่าเครื่องไหนคุณพ่อไปหยิบมาสิคะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
และ เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ด้วยว่าน้องๆอ่ะสามารถ ทำตามคำสั่งเราได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เอาวางไว้ตรงนี้เลยพ่อตรงนี้มีปลั๊กพอดี
นี่ครับ อ๋อตรงนี้เลยนะ
พ่อแล้วคุณพ่อจะไม่เสียบปลั๊กให้แม่หน่อยเลยเหรอเฮ้ยลูกลูกลูก
อ้าว
ลูกมันเอ้ยเฮ้ย ลูก
เพลิน
ลูกลูกพังลูกเครื่องเนี่ยมันทนทานแต่ว่าลูกเราเนี่ยก็แรงเหมือนกัน
มา
นี่อ่ะมามิเปิด
นี่เอ้ยไม่ได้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 มีการเล่นปลั๊กไม่ได้เลย
มามิเปิดนะอ่ะเปิด
นี่
มามิเปิดแล้วเอาเก็บให้หน่อยค่ะ
โอ้ โอ้ no
เอาอันนี้เก็บให้หน่อยค่ะเก็บข้างในค่ะเก่งมากค่ะ
นี่ด้วยค่ะนี่ตก
ด้วยค่ะอันนี้ด้วยค่ะอันนี้ด้วยค่ะเก็บค่ะเสร็จแล้วอ่ะทำเสร็จแล้วทำยังไงคะ
ใช่โอเคเสร็จแล้วตบมือค่ะโอ
อ่ะปิดด้ว
้ปิดได้ด้วยเก่งมากเลยค่ะ
ย นี่ เราก็คือแค่ใส่เข้าไปแบบนี้ใช่ไหมและเราก็สามารถ ให้มันฆ่าเชื้อได้เลยคุณสมบัติของตัวเนี้ยที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเครื่องอื่นเครื่องอันเนี้ย
ล่อมันหน่อย
เสียงอ่ะเงียบมากตอนแรกที่เราเริ่มตอนแรกที่เราใช้เนี่ยพี่เลี้ยงอ่ะบอกว่าคุณกี้คะ เครื่องอ่ะมันไม่ทำงานค่ะคุณกี้สงสัยมันจะเสียตั้งแต่ตอนมาแล้วค่ะบอกใช่เหรอพี่ยูใช่เหรอก็เลยมาดูแล้วก็เอาหูอ่ะทาบไปอย่างเงี้ยเพราะว่าไฟทุกอย่างแสงมันขึ้นนึกออกไหมตัวเนี้ยมันจะขึ้นตัวเลขทุกอย่างมันขึ้นแต่เราไม่ได้ยินเสียงเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอเพิ่งซื้อมาทีนี้เราเอาหูแนบพอเอาหูแนบเสียงเครื่องนะคุณเบามากคือเดซิเบลแบบว่าอยู่ห่างอย่างเงี้ย
โอ้ no no no
ไม่ได้ยิน เลย
no no อันนี้เออระวังระวังระวัง
คือตะแกรงข้างในเนี่ยสามารถปรับระดับได้เขาก็มีแบบว่าระดับให้เราปรับสมมติว่าเราจะใส่ขวดนมที่สูงขึ้นมาเราก็ปรับตะแกรงได้
โอเค no no โอ้ no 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 no
ตะแกรงใช่ลูกเอาออกได้ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องอันเนี้ยเราใช้เป็นเครื่องตัวที่มีขนาดใหญ่สุดซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ
เดี๋ยวโอเค มิก้ามิก้า มีก้า
1,900อะไรประมาณนี้ก็ลองไปดูเอาเผื่อเขามีโปรโมชั่นอะไรอย่างงี้จากหมื่นกว่าบาทนะคุณจากหมื่นกว่าบาท
ฮะเดี๋ยวก่อนตอนนี้เนี่ยขอผมจะ
อันเนี้ยจากหมื่น
ขอบคุณค่ะอันนี้ใส่ให้
ซึ่ง เขามีไซส์เล็กลงมาด้วยอันเนี้ยเราอะเป็นพ่ออย่าเพิ่งพูดนะแม่กำลังขายของปิดแล้วค่ะโอเคมามิปิดค่ะ
ขอบคุณค่ะอามิก้าปิดครับมิก้าปิดครับ เดี๋ยวนะอีกอันนึงโอเคเก่งมากปิดค่ะโอเคปิดจ็อบค่ะโอเค
โอเค ปิดแล้วนะมามีเริ่มกดแล้วนี่เริ่มแล้ว
โอเค โอเค
ลูกดิฉันรักความสะอาดจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ เป็น drying อ่ะสมมติเราเริ่มเรากดที่ sterilize ใช่ไหมคะ
นี่ไงไฟขึ้น
ก็จะขึ้นที่3โอ้ยฟันน่ะขึ้นที่30เท่าไหร่นะ35นาที
อืม
เราก็ทิ้งไว้อย่างนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับเขาน้องไม่ต้องเปลี่ยนโหมดลูก
อ๋อนี่มีการกดแล้วเนี่ย
sterilize อ่ะเครื่องใหญ่สุด
เอ้ามันเวลามันเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ย อ๋อมีก็เป็นหมด
มีการเปลี่ยนโหมดเป็น auto ไปแล้วตอน
sterilize ก่อนลูก
โอเค auto ก็ได้ auto 60 นาทีลูก
โอเค
auto 60 นาทีเลย
อ่ะ เดี๋ยวดีให้
อ่ะเครื่องเล็กกว่านี้ก็มีแบบเป็นไซส์อื่นๆนะคะก็สามารถไปดูเอาได้เดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยไปหามาให้ตรึ้งตุ้งตุ้งตรึ้งตุ้งตุ้งอ่ะขึ้นตามนี้เลย
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ แต่อันนึงเนี่ยที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า ไฟมันแรงดีสมมติยิ่งตอนกลางคืนเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกอันนึงอ่ะเสียงเวลามันเตือนอ่ะชัดเจน
เสียงดัง
ใช่สำหรับคนที่แบบว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็หลงหลงลืมลืมอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะอันเนี้ยผมว่าดี
ได้ยินใช่ไหม เวลาเครื่องที่กำลังทำงานไม่ว่าจะเป็นการแบบว่า UV หรือว่าเป่าแห้ง เอ้ยจะบอกว่าแห้งสนิทนะ แห้งสนิทแบบสนิทเลย แล้วก็เสียงก็ไม่ดังด้วยเวลาที่เขาแบบเป่าแห้งเสียงเงียบกริบเลย มีย่าไม่อย่าเพิ่งปิดจุลินลูกข้างหลังเนี่ย
โอ้ อะ
ข้างหลังเนี่ยขึ้นไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์แล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
ลูกขึ้นไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์แล้ว
โอ้
แม่ก็ซื้อออนไลน์นะคะ www.pumpnom.com
โอ้โห
เดี๋ยวโอ้ยโอเค ปิดเครื่องปิด
แต่อันนี้ไอ้พูดนิดนึงได้ไหมไอ้ถามอยู่นิดนึงได้ไหมคะที่รัก
โอเคปิด เอาปลั๊กออกก่อนเลย
นี่วัสดุ
ว่าจะ นี่ไง ไม่ต้อง ไม่ได้ยิ้มอยู่ลูก ไม่ใช่หัวเราะน้อง ไม่ใช่ มานี่ เราอ่ะ ไม่ได้หัวเราะน้อง เพราะว่า daddy อ่ะ daddy บอกวัสดิ
Daddy พู
มันไม่ก็เลยเฮ้ย
ดผิด
มันไม่ใช่วัสดินะ มันคือวัสดุ
นี่วัสดุเขาดูพรีเมียมมากเลยนะยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ใช่ ยี่ห้อ เซเกอร์เออใช่ยี่ห้อเขาก็จะรับประกันอยู่ปีหนึ่ง
นี่ เปิดเอง
อันนี้สำคัญนะ เวลาแบบจะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถามเขาด้วยว่า รับประกันเท่าไหร่คะอันนี้รับประกันปีหนึ่งแล้วก็โอเคอุ่นใจ พี่คะรับประกันจากเด็กทำพังไหมคะ ลืมถามตอนซื้อมานะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากคือเขาปลอดพวกสารที่ก่อมะเร็งด้วย BPA free เสร็จละโอเค
โอเคปรบมือเลยปรบมือครับ
ปรบมือ
โอเค เอาเป็นว่าของชิ้นนี้2จิ๋วใช้แล้ว
ดี
เย
โอ้ยอย่าลืมกดไลค์
้
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด see first ให้เราด้วยนะคะ
ครับผม มีย่าลูก กล้องสกปรกช่วยเดี๋ยวดีเช็ดหน่อย
อุ้ย เช็ดกล้องหน่อยค่ะ
เช็ดนี่
เออ เช็ดกล้องหน่อยค่ะ
นู่น
อ๋อ มีอะไรอ๋อ
เอาพื้นก่อน
เช็ดพื้น นี่อ่ะเช็ดหน่อยครับ เช็ดกล้อง โอ้
โอเค
โอ้โห อุ้ย เช็ดซะ เลนแทบถลอก
โอเค
โอเคเรียบร้อยจบไป
จบไป ไป
Love you, love you, la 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 la, love, love, love you, love you.